สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับไอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอรี่พามา ร้านเบเกอรี่ตลาดนัดนะคะ เป็นเบเกอรี่นะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า บาทเห็นไหมคะนี่นะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า บาทถือว่าไม่แพงนะคะ จะเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ชิ้นละ สิบ บาทนี่นะคะ โดนัทแบบนี้เนาะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นกล่องก็ กล่องละ ยี่สิบห้า บาท มีให้เลือกหลากหลายรสชาติขนมปังอร่อยนะคะเบเกอรี่ร้านนี้อร่อยขายตลาดนัดนะคะ ถึงจะไม่ใช่แบรนด์ดังไม่ใช่เบเกอรี่ร้านดัง แต่ก็ทำอร่อยนะคะ เป็นชิ้นก็ชิ้นละ สิบยี่สิบ แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ
เอาอันเนี้ย
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็สิบบาทนะคะ ที่ไอรี่เลือกก็คือใส่จานนั้น ยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ ยี่สิบบาทเนาะ มีให้เลือกหลากหลายไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถือว่าถูกนะคะ ซื้อไปกินกับกาแฟก็ได้นะคะ ร้านนี้ขายดีนะคะ ขนมปังอร่อยแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะ ขายตลาดนัดตอนเช้านะคะ เป็นร้านที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขนมอร่อยแล้วก็ขนมนิ่มมากเลยนะคะ ไม่แข็งไม่กระด้างเนาะ แป้งอร่อยเนาะ ขนมปังเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ
อุ๊ย